สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอังคารที่ 20 ธันวาคมนะฮะราคาทองคำก็เริ่มแกว่งตัวเริ่มทรงตัวแคบลงแล้วนะฮะหลังจากที่ปรับฐานลงมาหลายวันติดต่อกันนะฮะประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ตลาดยังติดตามกรณีของยุโรปเป็นประเด็นหลักเลยนะฮะซึ่งก็ถ้ามีข่าวดีมีข่าวร้ายออกมาก็จะส่งผลให้ราคาทองเบี่ยงตัวขึ้นลงผ่านการแข็งค่าแล้วก็อ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินยูโรเป็นหลักเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ที่จะทำให้ตลาดปรับเปลี่ยนมุมมองนะฮะราคาก็เลยค่อนข้างที่จะทรงตัวปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับ 1,593 เหรียญหายไป 5 เหรียญเท่านั้นเองในระหว่างวันเนี่ยช่วงเช้าราคาเปิดตลาดมาก็ดีดตัวบวกผ่าน 1,600 เหรียญขึ้นไปได้ในช่วงสั้นๆแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีแรงขายกลับออกมาราคาก็เลยปรับฐานลงไป ถึงแนวรับนะครับประมาณสัก 1,580 1,585 ก่อนที่จะเริ่ม rebound แล้วเช้านี้ก็ยังทรงตัวอยู่ที่ประมาณสัก 1,590 1,591 เหรียญเช้าวันนี้นะครับส่วนราคาโลหะเงินเมื่อวานนี้เนี่ยปรับฐานลงแรงกว่าราคาทองคำหายไป เกือบ90 เซนต์นะฮะปิดตลาด 28 เหรียญ 75 เซนต์ ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยก็ในช่วง สายๆหน่อยเนี่ยก็มีรายงานข่าวออกมาเกี่ยวกับ ผู้นำของเกาหลีเหนือนะฮะคุณคิมจองอิลเนี่ยก็ปรากฏว่าเสียชีวิตก็ตรงนี้เนี่ยทำให้ตลาดเนี่ยมีความกังวลเรื่องเกี่ยวกับ การเมืองในเอเชียมากขึ้นนะเพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจริงๆถ้าเราตามข่าวกันมาก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มที่เป็นคอมมิวนิสต์เดิมเนี่ยจีนรัสเซียเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็เป็นพันธมิตรกันไกลๆอยู่แล้วนะฮะเพราะงั้นถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำประเทศคนใหม่เนี่ยตลาดก็เลยกังวลว่าอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเมืองหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ประเมินออกมาเนี่ยดูจากข่าวเนี่ยหลายคนประเมินเอาไว้นะฮะจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับการเมืองการปกครองระหว่างประเทศแต่ว่าดูจากข่าวเนี่ยเขากังวลกันว่าอาจจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นของเกาหลีเหนือตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดมีความกังวลแล้วก็เลือกถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยปกติเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์โดยทั่วๆไปเนี่ยราคาทองคำต้องปรับขึ้นไปด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าดอลลาร์เนี่ยเป็น สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงนะเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนต้องการแต่ว่าสภาพคล่องตอนนี้เริ่มน้อยลงเพราะหากจะดูจากเรื่องของดอกเบี้ยของสหรัฐไม่ใช่ดอกเบี้ยของเฟดนะดอกเบี้ยในการกู้ยืมเงินดอลลาร์ปรากฏว่าก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นมากแสดงว่านักลงทุนเนี่ยต้องการที่จะ ถือครองเงินดอลลาร์เป็นหลักในตอนนี้ดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นมาราคาทองที่ผ่าน 1,600 ขึ้นไปก็มีแรงขายแรงกดดันจากดอลลาร์กลับออกมาก็เลยทำให้ราคาปรับฐานลงในช่วงสายๆเมื่อวานนี้นะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องกรณีของประเด็นการเมืองระหว่างประเทศนะฮะซึ่งก็คงต้องติดตามในภาพรวมว่าจะออกมายังไงแต่ผมคิดว่าผลคงจะไปอยู่ในเรื่องของน้ำมันตรงนั้นมากกว่าของทองคำตัวนี้น่าจะให้น้ำหนักไปที่กรณีของยุโรปเป็นประเด็นหลักเลยนะฮะซึ่งกรณีของ <coughs> ยุโรปเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาในตอนเย็นๆว่าเขาจะมีการประชุมกันของรัฐมนตรีคลังในกลุ่มยูโรโซนก็คือประเทศที่ใช้เงินยูโร 17 ประเทศปรากฏว่า รัฐมนตรีคลังของกลุ่มยุโรปของยูโรโซนเนี่ยก็มีมติที่จะให้เงินกู้กับ IMF เพิ่มเติมอีก 1.5 แสนล้านยูโร ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดี แต่ถามว่ามันมีผลต่อราคาไหม ตรงนี้เนี่ยตลาดเคยประเมินกันเอาไว้นะครับว่า ยุโรปเนี่ยควรจะให้เงินให้ IMF กู้เพื่อจะไปปล่อยกู้ให้กับประเทศของตัวเองเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 200,000 ล้านยูโร แต่ปรากฏว่ามีการปล่อยกู้เพิ่มเติมแค่ 100,000 กว่าล้านเท่านั้นเอง ตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้มีผลต่อตลาดอะไรอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็เลยทำให้ ราคาเนี่ยโดยรวมแล้วเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ ประเด็นหลักๆเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วอยู่ในยุโรปเป็นกรณีหลักเลยนะ ถ้าหากมีข่าวดีข่าวร้ายออกมาเนี่ยก็จะส่งผลต่อราคาทอง เมื่อวานนี้นอกจากเรื่องของ การให้กู้ IMF แล้วเนี่ยประธานธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยเขาก็มีมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจยุโรปในเชิงลบนะฮะในปีหน้าเนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจยุโรปในปีหน้าเนี่ยคงมีความยากลำบากพอสมควรเลย อาจจะมีการขยายตัวที่น้อยลงนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะครับ IMF เขาก็เคยเตือนแล้วนะครับว่าประเทศทั่วโลกต่างๆเนี่ยคงไม่มีประเทศไหนหนีพ้นปัญหาของกลุ่มยุโรปไปได้ ตรงนี้เองเนี่ยก็ยังส่งผลต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มตอนนี้เนี่ยราคาทองคำกลับเคลื่อนไหวตามค่าเงินยูโร ถ้าดอลลาร์แข็งราคาทองคำปรับฐาน ดอลลาร์อ่อน ราคาทองคำปรับตัวขึ้น มีการไปสำรวจนะฮะรอยเตอร์เขาก็ไปสำรวจมาว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขามองว่าราคาทองคำเนี่ยสูญเสียความเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยไปแล้ว บางคนเขาก็บอกว่าราคาทองคำเนี่ยกำลังจะปรับฐานลงไปแรงแล้วก็จะลงไปลึกทีเดียว แต่ว่าในมุมมองของเรานะฮะเรายังประเมินว่าราคาทองเนี่ยยังไปต่อได้นะครับในปีหน้าก็ยังเชื่อว่าราคาจะกลับขึ้นมา 1 คือประเด็นทางเทคนิคนะครับราคาปรับฐานลงมาเยอะๆ แม้ว่าจะหลุด 200 วันที่ 1,620 เหรียญลงไปเนี่ยก็ยังดูถ้าหากว่าจะขีดเส้น support ในทางเทคนิคอยู่เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการเป็นขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ายังอาจจะเป็นการปรับฐานลงไปใกล้ๆ 1,500 เหรียญประมาณสัก 1,500 1,520 เนี่ยก็ยังมีแนวรับอยู่ผมเชื่อว่าถ้าลงไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยน่าจะดีดตัวฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะฮะนี่ก็คือทางเทคนิค ส่วนในกรณีของทางพื้นฐาน <coughs> จริงๆเนี่ยยุโรป <coughs> มีกรณีที่มีปัญหาเศรษฐกิจอยู่เนี่ยถามว่าดอลลาร์เนี่ยมันมีความปลอดภัยไหมณตอนนี้เนี่ยก็ยังมีความปลอดภัยอยู่เพราะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมก็ยังออกมาดีอยู่นะฮะในตอนนี้เนี่ยก็ยังอย่างเมื่อคืนนี้ตัวเลขในภาคอยู่อาศัยก็ออกมาค่อนข้างดี แต่ถามว่าเศรษฐกิจยุโรปกับสหรัฐเนี่ยเขามีความเชื่อมโยงกันมากๆเลย ยุโรปเกิดปัญหาก็ต่อเนื่องมาจากซับไพรม์ของสหรัฐ แล้วถามว่าแล้วถ้าหากว่าเศรษฐกิจยุโรปเกิดปัญหาล่ะจะเกิดอะไรกับสหรัฐ ในการที่เราจะดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะฮะในตัว dollar index เนี่ยปรากฏว่ามีการ weight ด้วยเงินยูโรเนี่ยมากกว่า 60% เพราะงั้นเท่ากับว่าการค้าขายของสหรัฐเนี่ยก็คงพึ่งพาในยุโรปเป็นหลักเหมือนกันเพราะถามว่าถ้าหากว่ายุโรปเกิดปัญหาเศรษฐกิจสหรัฐปีหน้าเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบ ตอนนี้เองเนี่ยผู้ดำเนินนโยบายทางการเงินของสหรัฐเบอร์นันเก้เองเนี่ยเขาก็คงสงวนท่าทีพอสมควรเพราะมีคนเอาไมค์ไปถามเขาว่าควรไหมที่สหรัฐจะใส่เงินช่วยยุโรป ควรไหมที่สหรัฐจะเพิ่มเงินให้กับ IMF แต่ตอนนี้เองเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังค่อนข้างเปราะบาง แล้วก็ การคลังของสหรัฐเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ถ้าตามข่าวกันมาจะเห็นเลยนะฮะว่าทั้งเดโมแครตทั้งริพับลิกันเนี่ยเขาก็ยังตบตีกันอยู่เลยเรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณปีหน้าเขาจะเลือกตั้งกันด้วยก็เชื่อว่าเขาคงไม่ได้มีการใส่เงินเข้าไปช่วยเหลือยุโรปในตอนนี้เพราะงั้นถามว่า ถ้าหากว่ายุโรปปีหน้ามีปัญหาเศรษฐกิจสหรัฐก็ค่อนข้างย่ำแย่แล้วตลาดจะมั่นใจได้ยังไงในการที่จะไปถือครองเงินดอลลาร์ก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีการปรับลดเครดิตลงมาอีกอันนี้คือการคาดการณ์นะฮะยังไม่ได้มีการปรับลดเรื่องของเบาะพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยพอ เศรษฐกิจยุโรปเริ่มมีปัญหาก็จะส่งผลมายังเอเชียส่งผลไปสู่สหรัฐตัวเงินดอลลาร์เนี่ยแม้ว่ายังเป็นเงินสกุลกลางยังมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงแต่ว่าสภาพคล่องมันก็เริ่มน้อยลงถ้ายังจำกันได้เนี่ยเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีการปล่อยกู้ดอลลาร์เข้ามาเพียงแต่ว่าสภาพคล่องมันไม่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คงจะกลับเข้ามาสู่ทองคำเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยการที่ราคาทองปรับฐานลงมาเนี่ยผมยังเชื่อว่าสำหรับท่านที่ลงทุนในตัวทองคำแท่งหรือว่าต้องการจะถือครองการที่ราคาปรับลงมาช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับในการที่จะเข้าไปซื้อทองเก็บไว้ส่วนการเก็งกำไรในระยะสั้นๆเนี่ยโดยเฉพาะในตัวสัญญา Gold Future เนี่ยก็คงต้องเรียนเหมือนเดิมนะต้องระมัดระวังเพราะว่าราคาอาจจะเหวี่ยงตัวกลับขึ้นมาหรือไม่ก็อาจจะปรับฐานกลับลงไปเพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมมองว่าการ Trade ของราคาทองคำในช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะอยู่ในกรอบที่แคบลงนะฮะประมาณสัก 1,580 จนถึง 1,620 เหรียญคิดว่าคงยังอยู่ในกรอบนี้เทคนิคเนี่ยถ้าผ่าน 1,620 ขึ้นไปเนี่ยคงจะเป็นสัญญาณซื้อที่ดูจะมีนัยสำคัญก็อาจจะทำให้ตลาดกลับมาคึกคักมากขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าดูจากข่าวตอนนี้ยังไม่มีประเด็นอะไรใหม่เพราะงั้นแล้วเนี่ยราคาคงยังไม่น่าจะผ่าน 1,620 ขึ้นไปได้นะถ้าขึ้นไปใกล้ๆก็เก็งกำไรฝั่งซื้อเอาไว้เนี่ยเมื่อวานนี้ปรับฐานลงไป 1,580 1,585 ถ้าหากว่าท่านมีฝั่งซื้ออยู่วันนี้ก็ถือครองแล้วก็รอนะผมคิดว่าวันนี้น่าจะเบรก 1,600 ขึ้นไปได้ก็ไป 1,610 1,620 ก็ค่อยปิดสถานะแล้วก็รอประเมินสถานการณ์กันใหม่ส่วนกรณีที่ยังไม่มีสถานะนะฮะถ้าราคาปรับฐานลงไปก็เหมือนเดิมนะฮะรอ 1,580 1,585 แล้วก็ค่อยเข้าไปเปิดสถานะซื้อแต่ว่า ถ้าราคาปรับฐานลงหลุด 1,580 เนี่ยคงต้องระวังเหมือนกันเหมือนกับกรณีผ่าน 1,620 นี่แหละฮะผ่าน 1,620 คิดว่าจะมีแรงซื้อเข้ามามากแต่ถ้าหากว่าหลุด 1,580 เนี่ยก็คงต้องระวังแรงขายที่จะมีกรอบออกมานะฮะส่วนโลหะเงินเมื่อวานนี้ลงแรงกว่าราคาทองคำนะครับ หลุดจุด stop loss แล้วก็จุดเปิดสถานะเก็งกำไรฝั่งขายที่29เหรียญ20 29 เหรียญนะฮะ29ถึง29เหรียญ20 ที่เรียนเอาไว้เมื่อวานนี้ราคาก็ปรับตัวลงมาพอสมควรเช้าวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก28เหรียญ75 เซนต์คิดว่าราคาน่าจะ rebound กลับขึ้นไปได้เหมือนกับราคาทองคำนะฮะแต่ว่าแนวต้านเนี่ยก็คงอยู่ ใกล้ๆบริเวณสัก29 เหรียญถ้วนนะ29 เหรียญเนี่ยคิดว่าคงยังไม่ผ่านถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็อาจจะดูดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนอาจจะมีการปรับฐานกลับลงมาเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านที่มีฝั่งขายเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยวันนี้ราคาปรับเริ่ม rebound กลับขึ้นมาอาจจะปิดสถานะลดความเสี่ยงแล้วก็รอให้ราคา rebound กลับขึ้นไปใกล้ๆ29 เหรียญแล้วค่อยกลับมา เก็งกำไรฝั่งขายนะครับ แล้วก็มีจุดปิดสถานะถ้าหากว่าราคาเบรก 29 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยจุด stop loss อยู่ที่ 29 เหรียญ30จนถึง 29 เหรียญ40 เซนต์ก็คือเป็นแนวรับของเมื่อวานนี้แหละฮะถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็ต้องจำเป็นต้อง cut loss ฝั่งขายนะฮะแต่ผมเชื่อว่าราคาคงยังไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะสำหรับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ